สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาต่อกันที่พระธรรม2เธสะโลนิกาบทที่2ข้อ8ค่ะ ขณะนั้นคนนอกกฎหมายนั้นก็จะปรากฏตัวขึ้น และพระเยซูเจ้าจะทรงประหารมันด้วยลมพระโอษฐ์ของพระองค์ และจะทรงผลาญให้สูญไปด้วยการปรากฏและการเสด็จมาของพระองค์ พระคัมภีร์ข้อนี้ทำให้เราเห็นฤทธิเดชพระวจนะของพระเจ้าหรือไม่ ในตอนที่แล้วเราเริ่มสำรวจกันบ้างหรือยังคะว่าเราได้ทำความรู้จักกับคนนอกกฎหมายในชีวิตของเราหรือเปล่า ในตอนนี้เราจะเรียนรู้วิธีการจัดการขั้นต้นกับคนนอกกฎหมายที่เราพบเจอด้วยพระวจนะคำของพระเจ้า หากเราทบทวนชีวิตของเราที่ผ่านมา เชื่อว่าเราจะมีโอกาสได้เห็นคนนอกกฎหมายที่พยายามเข้ามาเบียดเบียนแทรกแซงชีวิตของเราจนบางครั้งเราพ่ายแพ้และยอมทำตามที่มันสั่งหลายครั้งมาก แต่พระคัมภีร์ระบุชัดว่า พระวจนะคำของพระเจ้าที่เราท่องจำเรียนรู้และนำมาใช้นั่นแหละ จะเป็นอาวุธที่จัดการความคิดที่กีดขวางและแทรกแซงจิตวิญญาณของเราให้หยุดชะงักไม่เติบโตได้เป็นอย่างดี คนที่จดจำพระวจนะคำได้มากและเรียนรู้หลักการนำพระคำไปใช้ก็จะรอดและปลอดภัย หลายครั้งที่ข้าพเจ้าหรือคนรอบข้างเผชิญปัญหาหนักๆและหลงเพียรพยายามที่จะจัดการแก้ไขปัญหาเองแบบมนุษย์ที่ลืมพระเจ้า เพราะเจ้าคนนอกกฎหมายเข้ามาบังความจำเกี่ยวกับพระเจ้าไปชั่วขณะ แต่เมื่อพระวจนะคำของพระเจ้าที่เคยจำเคยเรียนเคยรู้ผุดขึ้นมา ว่าเราเผชิญทุกอย่างได้ด้วยกำลังจากพระเจ้า ก็ทำให้เราระลึกถึงพระเจ้าและหันมาอ้อนวอนขอการช่วยกู้จากพระเจ้าได้ในทุกเรื่องราว เชื่อว่าพี่น้องหลายท่านจะทราบและยอมรับความจริงนี้ดีว่า พระวจนะคำจากพระโอษฐ์ของพระเจ้าจะชนะทุกสิ่ง และทำให้เราจัดการคนนอกกฎหมายที่ว่าได้ในขั้นต้นก่อนที่จะถึงวันนั้นที่พระเยซูจะจัดการเจ้าคนนอกกฎหมายนี้ให้สิ้นซาก และคงเป็นฉากสงครามที่ชวนตื่นตาตื่นใจสำหรับธรรมิกชนเช่นเราทั้งหลายแน่นอน ขอพระเกียรติเป็นของพระเจ้าสืบไป อาเมน